ละสังขารด้วยความสงบ พระโอวาท พระพุทธองค์ท่านทรงสอนคนคนหนึ่งว่า ลองไปถามทุกๆบ้าน มีบ้านไหนที่ไม่มีคนตาย แล้วมีบ้านไหนบ้างที่ไม่มีคนเจ็บ นี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน เป็นความจริงของตัวมนุษย์ทุกคนต้องมีเรื่องเกิดตาย เกิดขึ้นกับชีวิต เราต้องปลงได้ ผู้ที่ปลงได้และรู้จักยึดกุมความเป็นจริงของชีวิตได้ เขาจะสามารถรักษาคุณค่าแห่งชีวิต และดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุข แม้จะเจอเรื่องเกิดแก่เจ็บตายก็ปลงได้ และเข้าใจได้อย่างแท้จริง ตายดีหรือตายโหง บุญวาสนาอันดับสุดท้าย คือเมื่อบุคคลใดถึงวาระที่ต้องอำลาจากโลกนี้ไป จิตวิญญาณของเขาสามารถออกจากร่างอย่างสงบสุขไม่ทุกข์ทรมาน อย่างนี้เรียกว่าคนมีบุญถึงได้ตายดี อีกประการตายไม่ปกติ ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ เช่นเจ็บไข้ได้ป่วยตาย จะมีอาการทุรนทุราย อดอยากหิวโหยตาย จะมีอาการอ่อนระโหยโรยแรงเหม่อลอย ถูกฆ่าตายจะมีอาการตื่นตระหนกผวาดผวา ประสบอุบัติเหตุตาย ตายแบบกระทันหัน บางเหตุการณ์ชิ้นส่วนกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดน่าสยดสยอง หรือตายไปแล้วยังหาซากไม่พบก็มี นอกจากนี้ยังมีตายอย่างขาดอิสรภาพ ต้องตายอยู่ในคุกในตาราง หรือตายด้วยการถูกประหารชีวิต ถูกยิงเป้า ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นสภาพการตายที่น่าสังเวช กรณีเช่นนี้เรียกว่าตายโหง เป็นเรื่องน่าเศร้าสลดทั้งที่ได้เกิดมาเป็นคน กลับต้องมาตายเยี่ยงเดรัจฉาน อย่างนี้นับได้ว่าไม่มีบุญวาสนานั่นเอง ตายอย่างไรไปเกิดอย่างนั้น อย่างไรก็ตามทั้งชีวิตมนุษย์และสัตว์มิได้สิ้นสุดที่ความตาย เพราะการตายหมายถึงสภาพร่างกายที่ไม่สามารถให้บริการแก่จิตวิญญาณใช้งานต่อไปอีกได้ วิญญาณยังคงอยู่ถึงแม้ร่างกายจะหมดอายุขัยไปแล้ว ทั้งนี้สภาพการตายจะบ่งบอกให้รู้ว่าจิตวิญญาณนั้นไปสู่สุคติ หรือลงสู่นรกภูมิ คนตายใหม่ๆถ้าหากสีหน้าปกติ ร่างกายอ่อนนิ่ม สีหน้าเหมือนคนมีชีวิตอยู่ เนื่องจากได้บรรลุธรรม ดวงวิญญาณจะไปสู่สุคติ การตายใหม่ๆ ถ้าร่างกายแข็งทื่อ หน้าตาซีดเผือด เหมือนคนตกใจ แสดงว่าวิญญาณได้ตกสู่นรกแล้ว ตอนตายใหม่ๆร่างกายแข็งทื่อหน้าตาน่ากลัวเพราะความตกใจ บางคนจะกรีดร้องเสียงคล้ายสัตว์ คนเหล่านี้จะไปเกิดเป็นสัตว์สี่ชนิดสังเกตได้จากตาหูจมูกปาก ตาจะมีน้ำตาออกหูจะมีขี้หูจมูกจะมีน้ำมูกปากจะมีน้ำลายฟูมปาก เป็นทวารที่ไม่สะอาดสี่ช่องทางเมื่อจิตวิญญาณออกทางนี้จะเกิดเป็นสัตว์สี่ประเภท หนึ่ง ตา ชอบดูสิ่งเหลวไหลลุ่มหลงในรูปต่างๆคนเหล่านี้เวลาใกล้ตายดวงตาจะเบิกกว้างจะไปเกิดเป็นสัตว์ปีก เช่นนก สอง หูชอบฟังเรื่องเหลวไหลเรื่องซุบซิบนินทาคนเหล่านี้เวลาตายหูจะชันขึ้นจะไปเกิดเป็นสัตว์ที่เกิดจากครรภ์เช่นช้างม้าวัวควาย สาม ปากชอบพูดเรื่องราวเหลวไหลพูดนินทาพูดวิจารณ์ พูดกล่าวร้ายป้ายสีด่าคำหยาบคายคนเหล่านี้เวลาตายปากจะอ้าค้างอยู่ตลอด จะเกิดเป็นสัตว์น้ำเช่นกุ้งหอยปูปลาไปอยู่กับรสชาติที่โสโครกและสกปรก สี่ ปาก ชอบพูดเรื่องราวเหลวไหลพูดนินทาพูดวิจารณ์พูดกล่าวร้ายป้ายสี ด่าคำหยาบคายคนเหล่านี้เวลาตายปากจะอ้าค้างอยู่ตลอดเวลา จะเกิดเป็นสัตว์น้ำเช่น กุ้งหอยปูปลาไปอยู่กับรสชาติที่โสโครกและสกปรก สี่ จมูกชื่นชมกลิ่นคาวโลกีเช่นเงินทองสุรานารีการพนัน ชื่อเสียงลาภยศและค่านิยมที่ผิดศีลธรรม คนเหล่านี้เวลาตายจมูกจะเบิกกว้างจะไปเกิดเป็นแมลงมดยุงแมลงวัน บาปหนักมากวิญญาณจึงถูกตีเป็นเศษวิญญาณกระจัดกระจายเป็นตัวเล็กตัวน้อยอยู่ในสัตว์ประเภทแมลงต่างๆเพราะฉะนั้นทั้งสี่ทวารนี้ตาหูจมูกปากแท้จริงแล้วสวรรค์ประทานแก่ชีวิตที่มาเกิดใหม่ในโลกมนุษย์ ได้ทำคุณทำประโยชน์เพื่อเป็นบุญกุศลฉุดช่วยจิตวิญญาณให้พ้นไปจากยมโลก ซึ่งที่ที่วิญญาณทุกดวงต้องผ่านเข้าไปรายงานตัวก่อน ไปเกิดใหม่ในโลกอื่นชีวิตในโลกวิญญาณหลังจากละสังขารนี้เรียกว่าชีวิตหลังความตาย พระพุทธองค์ตรัสการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นแสนยากบุคคลย่อมไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกครั้งไป เหมือนผลไม้ที่สุกแล้วมันตกลงมาสู่พื้นดิน เราไม่สามารถที่จะนำมันกลับไปต่อกับกิ่งนั้นได้อีก